ทีดีดีเซเว่นมับเราวิเคราะห์ข้อมูลผลบอลแบบแม่นยำลองเข้ามาดูก่อนได้คุณจะเล่นกันแล้วคุณจะวิจารณ์ให้ทำไมแม่นจังก็แบบว่าแม่นมาก
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันพุธที่ 22 ตุลาคม ค.ศ. 2025 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก กาลาตาซารายชนะโบโดกิม 3-1 แอตเลติกบิลบาวชนะคาราบัสเอฟเค 3-1 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแพ้ลิเวอร์พูล 1-5 เชลซีชนะอาแจ็กซ์ 5-1 สปอร์ติ้งลิสบอนชนะมาร์เซย์ 2-1 เอเอสโมนาโกเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ 0-0 บาเยิร์นมิวนิกชนะคลับบรูช 4-0 อตาลันตาเสมอสลาเวียปราก 0-0 เรอัลมาดริดชนะยูเวนตุส 1-0 ผลฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ วัตฟอร์ดชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 2-1 สวอนซีซิตี้แพ้ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ 0-1 เร็กแฮมชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ด 1-0 เชฟฟิลด์เวนส์เดย์แพ้มิดเดิลสโบร 0-1 ผลฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีก เคเคอริเซสปอร์เสมออิสตันบูลบาซักเซฮี 0-0 คอนยาสปอร์แพ้เบซิกตัส 0-2 ผลฟุตบอลฟินแลนด์ไวเคาลีกา อินเตอร์ตูคูชนะกนิสตันเฮลซิงกิ 2-1 เอชเจเคเฮลซิงกิแพ้ไซนาโจเอ็นเจเค 3-4 ผลฟุตบอลอียิปต์พรีเมียร์ลีก อัลอาห์ลีไคโรชนะอัลอิติฮัดอเล็กซานเดรีย 2-1 อัลมาสรีเสมอสโมฮาเอสซี 0-0 ผลฟุตบอลไซปรัสคัพ อีโนซิสนีออนส์พาราลิมนิชนะชาสกาโนลัสไอดาลิอู 2-0 อาริสลิมาซอลชนะเอแอลเอสโอโมเนีย 29M 2-1 ผลฟุตบอลรัสเซียคัพ รูบินคาซานเสมออามัสกอซนี 3-3 ไดนาโมมอสโกชนะพีเอสซีคริลยาโซเวียตอฟ 4-0 รอสตอฟเอฟเคชนะนิซนีนอฟโกรอดเอฟซี 4-1 เซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กชนะเอฟซีโอเรนเบิร์ก 6-0 ผลฟุตบอลญี่ปุ่นหญิงเอ็มพาวเวอร์เมนลีกคัพ โนจิมะสเตลลาคานางาวะ ซางามิฮาระหญิง เสมอเจอีเอฟยูไนเต็ดอิชิฮาระชือบะหญิง 0-0 ผลฟุตบอลเอเอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีกอีลิท กังวอนเอฟซีชนะวิสเซลโกเบ 4-3 เซี่ยงไฮ้เซินหัวชนะเอฟซีโซล 2-0 ผลฟุตบอลเอเอฟซีแชมเปี้ยนส์ลีกทู กัมบะโอซาก้าชนะนัมดินเอฟซี 3-1 ราชบุรีมิตรผลชนะอีสเทิร์นเอสซี 5-1 อิสติกลดูชานเบชนะอัลซอนลา 2-1 เอฟซีกัวแพ้อัลนาเซอริยาส 1-2 เอฟเคแอนดิจอนเสมออัลคาลิดียะ 0-0 อัลอาลีโดฮาเสมอเอฟเคอาคาดัก 2-2 เอสเทคฮาลานเตหะราน ชนะ อัลวีแดดอันมาน 2-0 มูฮารักคลับแพ้ อัลวาเซิลดูไบ 0-1 ผลฟุตบอลอินโดนีเซียซูเปอร์ลีก PSIM ยอกยาการ์ตา ชนะ เดวายูไนเต็ด บันเติน FC 2-0 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ด7 mom@gmail.com ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ด7แม่นะครับ